ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมไม่งั้นผมจะส่งนักกล้าคนนี้ไปต่อยคุณถึงบ้านไม่อะพี่ผมไม่กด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 อะไรนะน้องน้องไม่กดเหรอเอ้ยไอ้น้องจัดการดิ เพราะฉะนั้นทุกคนอย่าลืมกดไลค์นะครับผมถ้าไม่อยากให้ชะตากรรมเดียวเหมือนน้องคนนั้นนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับ แย่เลยครับทุกคนตอนนี้คือเพื่อนๆกับผมเนี่ยถูกติดอยู่บนแพร้างขนาดแค่กี่คนกี่บล็อก
หกว่า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ไม่ต้องนับก็ได้เอาเป็นว่าวันนี้มีใครบ้างครับผม
มีกรีนคุงเอง
ใช่ครับกรีนคุงครับผมคนนี้ใครครับ
ไว้คุงเอง
<laughs> ไวคุงแล้วคนนี้อะไรครับ
แอนคุงครับ
แล้วคนนี้อะไรครับ
ไม่บอกหญิง
โอเคครับผมเขาชื่อว่าหญิงคุงนะครับผมส่วนผมไว้คุงโอ้ย
เอ้ยเอ้ย
เดี๋ยวนะ
โอเคคือวันนี้ทุกคนอ่ะต้องมาเอาชีวิตรอดบนนี้24ล้านชั่วโมงกันเลยเว้ยทุกคน
เฮ้ย
เป็นล้านเลยเหรอพี่
เป็นล้านเลยวันนี้ไม่ครบ 20ไม่ต้องกลับ
ผมอยากกลับบ้าน
อ้าว อ้าว
มึงไม่อยู่แล้วขอตายแล้วกัน
แป๊บนึงเราต้องตัดไม้เราต้องรีบกันตัดไม้นะทุกคนเพื่อขยายแพของเราให้ไอเทมมันมาติดนะเว้ย
บ๊ายบายขอลาก่อน
อ้าวไม่เป็นไรทุกคนเราไปอยู่กันแค่นี้ก็ได้เราจะได้ประหยัดพื้นที่เรือ
มันต้องดู
ดีแล้วดีแล้ว
ใช่
ไปกันเยอะๆไปไม่ต้องตัดมาไม่ต้องรับเรามีเบ็ดตกปลาจะควรทำอะไรกับเบ็ดตกปลา
อืม
เคี้ยว
ตกปลา
เคี้ยวออกมาดิครับยำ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 อร่อยจังเลยเอ้า
อืม
อืม
พี่กุล
เอ้า
อ้าว
ตาย
จมน้ำตาย
เอ้า
โลกนี้มันอยู่ยาก
พี่กุลพี่อย่าเพิ่งคิดสั้นนะพี่
ลงไปเล่นน้ำดีกว่า
คิดยาวไม่ได้ดิ
พี่ก็ต้องคิดยาวยาวยังไงยาวยังไงยาวยังไงพูดยาวให้ยาวที่สุด
อย่า
ยา
โอเคทุกคนข้ามมันไปดีกว่า
เอ้ยไม่ตัด
เออ
ไม่
อืม
จะรอดไหมเนี่ยวันนี้
ไม่ตัดเลย
นั่นดิ เฮ้ยเราได้เหล็กมาแล้ว3อันเฮ้ย4อัน4อัน4อันพี่เพชรเก็บอันนั้นมาให้หน่อย
เย่
เอ๊ะโอเคโอ้ย
บอกให้พี่เก็บแล้วเก็บตัดหน้าเพื่อ
<laughs> โอ้ย
ข้างใต้มี
ลงลง
โอ้ย
อะไรไหม
ลงลงลง
เอา
เอาลงลงลง
โอ้โอ้โอ้
เฮ้ยจะผลักกันทำไมเนี่ยจะผลักกันทำไม
ลงไปลงไป โอ้ย เอาสปริงมาปลูกต้นไม้แล้ว
มันคงจะโตแล้ว
ได้ได้
อ่ะ
เฮ้ยโตสิ อ้าว
แป๊บนึงเอาบล็อก
ไอ
ทุบ
ไม้
โชว์
ทำไม
อะไร
ต้นไม้ต้องการปุ๋ย
มัน ไม่กินน้ำมันต้องให้กิน
จัดการ
ขี้ใส่มันพี่เราต้องขี้ใส่มันขี้ใส่
น้ำด้วย
ได้เลย
ขอโทษได้ไหม
หนักแล้ว
ผู้ชายคนนี้เขาเป็นบ้า
เฮ้ยเราต้องหาใบเฮ้ยมีใบไม้ไหมหรือว่ามีแบบพวกหญ้าก็ได้เพราะว่า
<laughs>
เดี๋ยวเราจะต้องใช้ในการทำเป็นปุ๋ย
อืม
มี
ปุ๋ยเหรอ
มีปลาหมึก
ปุ๋ยซีเมนต์เหรอปุ๋ยซีเมนต์
ไม่คนละปุ๋ย
ซีเมนต์
อ่ะไอโชว์
เหล็กเหล็ก
ขี้ ขี้ทำเป็นบนมิวแล้ว
ใช่เราต้องรีบ
เฮ้ย
ไปตามเหล็ก
หาใบไม้ แล้วใครเอาไม้มาช่างมันเถอะ
อ๋อ
อ่ะแบมบู
มีอาหารไหมเนี่ย
อาหารโอ้โทษทีนะพี่กุลที่นี่ไม่มีอาหารให้สำหรับเจ้า
เนี่ยค่าไอ
อ้าว
โอ้ไม่ได้น้ำอยู่เลย
โชว์ทำเป็นอาหารไหม
แป๊บนึงกรีดเนื้อกันเลยดีกว่าไปทุกคนกรีดเนื้อตัว
ได้นะ
เอ้ย
เองนะ
ยัง
เออเออเออ
พี่โตพี่ทำอะไรมั้งเนี่ย
ฮะ
พี่ทำอะไรมั้งเนี่ย
หาอาหารไงเนี่ยหาอาหาร
เอ้ยขนมปัง
เฮ้ยเอาเลย
ยำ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 ทุกคนถือว่าอร่อยมากเลย
ข้างล่างมีปลา
มีทอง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 
ในน้ำมีปลา
เปิดแบบนี้
ได้ป่ะ
ในนามีข้าว
มีข้าว
แต่ในทะเล
อืม
ตอนนี้มีซอมบี้อยู่ด้วย
เอ
ไม่แล้วใครเอาไปตกปลาไปเนี่ยทำไมไม่เอามา
อ
ทำไมไม่เอามาตกปลาหาอาหาร
จริงตกปลา
อืม
นั้นเอาเบ็ดตกปลาไปนะ
ไอ โช
เอาเบ็ดตกปลาไปเอ้ยแป๊บนึงทุกคนเหมือนผมจะเจอซากเรือเดี๋ยวผมต้องขับเรือไปเพื่อดูซากเรือนะครับ
ขับเรือ
ขับเรือไปดูซากเรือ
ไหนครับ
ขับยังไง
ขับเรือ
แล้วมี
เราต้อง
มาดูซากเรือว่ะ
แล้วมีเรือทำไมไม่พาไอ้เข้าฝั่ง
โอ้
ฮะ
จริง
จะคือว่าตอนนี้นะทุกคนเราอยู่เกาะกลางทะเลแอนตาร์กติกา
มีเรือทำไมฝาครับ อ๋อ
และมีบล็อกเฮเบแล้วทำไมไม่ทำขนมปัง
ฮะ
อ้าว
แล้วทำไมไม่ทำ
เออ
ไม่ผมทำนะ
ไม่รู้
แล้วไปตกปลาจะถืออีกนาน
ไม่นะ
แล้วทำไมไม่ตกเอาล่ะเดี๋ยวทุกคน
มันกำลัง
ผมจะไปดูที่เรือร้างให้นะ
มันกำลังมาหาผม
เขามีกันกี่คนเนี่ยหนึ่ง
เฮ้ยไปด้วยไปด้วย
หนึ่งสองสามสี่
เฮ้ย มันมีอันนี้ด้วยอ่ะไอ อะไรปราสาทใต้น้ำอ่ะที่มันมีพวกการเดียนอยู่เราจะไม่ไปยุ่งกับมันดีกว่าเดี๋ยวเราจะตายกันละ
เฮ้ย
ตอนนี้ต้นไม้โตแล้วเนี่ย
เราแบ่งขนมปังไว้ในแบ่งขนม
เราจะตายกันหมด
วิทองลอยมาเต็มเลยแบ่งขนมปังไว้ในกล่องนะจ๊ะ
อ้าว อืมอร่อย
เฮ้ยในเรือมีอะไรมั่งขอดูหน่อยสิ
เออ
อ้าว
ในเรือมีข้าวเปล่า
มีข้าวมีแครอทมีถ่านโอ้ยไม่น่าจะตายแล้ว
อ้าว
หายใจไม่ออก
ลาก่อน
ตายด่าซ้
ไม่ตายครับยังไม่ตายครับ
อืม
<laughs>
มีกล่องอีกไหมตรงนี้มีกล่องมีพื้นที่เอ้ยแผนที่ดิพื้นที่อะไรล่ะตุ่มตึมปุ่มโป๊ะ
งำงำ
เราจะทำตามสัญญา
อะ
ขอเวลาอีกไม่นาน
ฮะ
ำไม่หานครับไม่
<laughs>
ไม่หานไม่หาน
หาน
<chuckles>
เอ้ยทำไมตรงนั้นสวยจังเลยน่าไปเที่ยวจังแต่ค่อยดีกว่า
ไม่นะ
ได้กลาสบล็อกมาแล้ว
โทกลับบ้านมาเดี๋ยวนี้
กำลังกลับทุกคนเรามี
อย่า เพิ่งจะมาจนภัยใน
แต่ว่า
แผนที่
โลกกลาง
เอ๊แต่ว่าเราเรียกแพมาบ้านได้ด้วยเหรอ
อืม
ไม่อยากกลับบ้านอยากกลับบ้านจริง
อืมใช่อยากกลับบ้าน
เอวเอวจะ
อยากกลับไปนอน
เอ้ย
ตายแล้ว
พี่ดูนี่ดิใน
ตายแล้ว
อืม
แผนที่นี้มีแต่สีฟ้า
ไหน
ไหน
ๆก็ถูกก็เราอยู่กลางทะเล
ก็ถูกเราอยู่กลาง
เฮ้ย
ถ้าเกิด
ทะเลก็
ไม่มีแม้แต่
ถ้าเกิดมึง
กลางทะเล
พื้นดินเลย
ถ้าเกิดเองเจอปราอยู่ดีเองเจอปราสาทขึ้นมา
ใช่
ก็น่าเลยเ
ก็
จบ
อ้ยเรามีอาหารเยอะมากแล้วใครมันเอาขนมปังมาแยกแบบนี้เนี่ย
เอาแยกกันไงได้คน
ไม่ใช่ผม
อะไรพูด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 อะไร
อ๋อต้องแยกกัน
ไอโชว์บูลลี่คนอื่นอ่ะนิสัยไม่ดี
จริง
ไอเด็กขี้บูลลี่ไอเด็กขี้บูล
โอ้ยเอา
เฮ้ยเฮ้ยอย่า
ลี่
เอ้ย
ตีกันอย่าตีกัน
เอาลงไปแล้ว
อย่าตีกันอย่าตีกันลงตกลงกันไปแล้ว
<laughs>
เฮ้ย
ผมกำลังขุดแร่อยู่
แป๊บหนึ่งผมกำลังจะมาหาคนที่จะไป Ocean Monument ตรงนั้นกับผม
ตรงไหนมันอยู่ฝั่งไหน
อยากตายก็อย่าต้องเลือกตัว
นั่นอะ
ใครก็ได้ที่ไม่ใช่พี่
มันอยู่ฝั่งนู้นตรงนู้นเลยถ้าพี่ปรับช้างเยอะๆพี่จะเห็นมันนะเว้ย
โอ้
เอ้ยเราสุ่มไหม
ช้างเยอะ
ปรับช้างอะตัวใหญ่ๆอะ
ช้างเลยเหรอช้างเหรอ้
โอ
เอาเห็นละ
ช้างนี่กี่โลเนี่ย
80 ล้านกิโลเลยเว้ยพี่
ๆใครกด ใครกดรีบ่อยๆเนี่ย
โอ
คนละช้างเปล่า
้
อืมปวดจะปวด
คนละช้างเปล่าบางที
ช้างตัวนั้นแหละถูกแล้ว
ใช่
ช้างที่มันมีเขี้ยวใหญ่ๆลายส้มสีดำ
ไหม
นั่นช้างหรือตัวอะไร
ว่าไม่ใช่ช้าง
<chuckles>
มันคือเสือต่างหาก
มันคือ
เออ
แป๊บนึง
ไม่ มันคือแมวตัวใหญ่
ใช
มันคือ่แมวตัวใหญ่
แมว ช่วยบอกผม
ว้
แต่แมว 80โล
ทีว่านั่นคือแมว
าว
เลยเหรอ แมว80โลเลยเหรอ
แมว <laughs> มันอาจจะไม่ได้ร้องแมวแต่มันคือ
เมียว
เนี่ย
แมว โอเคเดี๋ยวผมจะปักท็อตให้นะเพื่อเพิ่มความสว่างของเรือนี้
ว้าว
ผมกำลังขึ้นไปผมได้ทำฐานใต้น้ำเรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยฐานใต้น้ำ
ถือว่าเป็นคนที่เจ๋งมากเลย
แล้วจะลงไปอยู่ยังไงนะ
เนี่ยฐาน
ใช่
ก็ว่ายน้ำลงไป
นั่น ว่ายน้ำลงไป
แล้ว
ว่ายน้ำลงไปไง ไม่รู้ เอาไว้ขุดเหมืองไงเออขุดเหมือง
อ๋อไปงั้นเราลงไปเถอะ
เราอยู่นี่ตลอดไปได้ไหม
ไม่อยู่แล้วด้านบนเราอยู่ด้านล่างดีกว่า
เออแต่ด้านบนมีหาดนะ
ไม่ใช่
กีตาเอ้ย
ไม่ใช่ว่าเราต้องมา
อืม ตายจมน้ำตาย
โอ้ชีวิต
เอ้า
กรีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยที่ก
ตรงนี้
อยู่
ทม
กทม
ที่กทมอ่ะ
เออ
เอ้าทำไมทุกคนโง่กันอย่างนี้อ่ะ
โอ้โห
ทำไมอ่ะ
รุนแรงนะ
โอ้แรงนะ
โอ้โหโอ้โหไป
โอ้ย
กระทืบมันกระทืบมันกระทืบ
ไปไป
กระทืบ
มันลุม
เอ้ยไม่เอาไม่เอาเอ้ย
เลยกระทืบเลย
ในประเทศในประเทศใน
ใจเย็น
อย่าใช้ความรุนแรงอย่าใช้ความรุนแรง
ประเทศ
ๆเอ้ยอย่าใช้ความรุนแรงครับเราต้องคุยกันด้วยสันติไม่ใช่คุยอย่างกะปิ
อย่าใช้อย่า
สันติไม่ใช่ทางออก
คุย
สันติไม่ใช่ทางออก
9 มมคือคำตอบยิงมา
ไม่
ไม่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 สันติไม่ว่างมีแต่ส้นที่ว่างอยู่สนใจไหมครับ
เลย โอ้ไม่นะไม่เอาไม่สน้ใจเฮ้ยเดี๋ยวเราจะทำการเป็นผู้บ่าวเกษตรกรเราจะปลูกแครอทกันตรงนี้เราจะได้มีอาหารกินกันตลอดชาติ
โอ ใช่
ผมรู้แล้ว
แล้วพี่จะเหยียบทำไมอ่ะ
เอา
<laughs> นักเลงนักเลงนักเลง
โอ้โห
อ๋อนักเลง
อ๋อนักเลงอ๋อ
แบดบอยไงแบดบอย
บ๊ายบาย
ถ้าพี่เหยียบนะ
ถ้าพี่อยากเราจะทำไม
ก็
<laughs> อันนี้กู
อ้าว
เรื่องของพี่
ไม่ได้ทำ อันนี้ไม่ได้ทำอ่ะโชว์ให้
ให้อะไร
เฮ้ย
แครอท
โอ้ว่าแครอทโอ้ไม่นะทำไมมันแหว่งขนาดนี้
อ้าว
อั๊วเอา
แค่เรามาฝาก
อั๊วเอากะหล่ำมาฝากอยากให้เธอได้ยิน
เฮ้ยเจอ แป๊บนึงเราต้องหาบล็อกหญ้ามาแล้วเฮ้ยเราต้องมีเหล็กนะเว้ยเราจะได้ทำ
<laughs>
hopper แล้วพอมีแล้ว
อ๋อ พี่มีอยู่ที่พี่สามก้อนอะเอาไป
ในกล่องยังไม่หมดไม่ใช่เหรอ
ไม่เราต้องหาเหล็กมาเยอะๆเราจะทำเป็น hopper ไงแล้วทีนี้เราก็ต่อเข้ากล่องกลาง
อันนี้
อ๋อ
โชว์เอาอาหารโชว์ย่า
ยอด
ง่ามง่ามง่ามอร่อยอะไรของพี่เนี่ย
<chuckles>
เอาสาหร่าย
คนละง่ำ
ทะเลมาแล้ว
มันไม่มีสาหร่ายที่กินได้มันไม่มีสาหร่ายที่กินได้เกิดอะ
ผมยอมกินสาหร่ายใต้ทะเลดิ
มาเผา
มันไม่มีสาหร่ายที่กินได้เกิดอ่ะมันมีแต่หญ้าทะเล
ใช่มีแต่หญ้าทะเล
ไม่ใช่
แล้วมีปูทะเลไหม
อย่าไงย่ำกระหม่อม
ปูทะเลไม่อยู่ปูทะเลตายแล้ว
ไม่นะปู
เฮ้ยไม่นะฮะฮะ
อะ
ฮะ
<chuckles>
แล้วมันไปปลูกทะเลได้ไง
นะ
ฮะ
ก็หญ้าทะเลไงก็ต้องมีปูทะเล
อ๋อ
เนี่ยพี่โต้เพ่ไม่เข้าใจ
พี่ต้องมาเปิดคู่มือ
ขอโทษ
คู่มือการ
พี่ต้อง
คู่มือ
เล่นมุก
ไปเปิดพจไม่พี่ต้องไปเปิดพจนานุกรมมุกแห่งประเทศไทยปี2023
อ๋อ
24ไม่ได้หรอ20 ไปเลย
เออ
ก็นี่มัน2023รีบไปไหนรีบไปไหน24อ่ะ
ฮะ
อยากเป็น24แล้วเพราะว่าเราจะไป
รีบไปไหน
รถไฟจะไปโคราช
หาดใหญ่
แต่มึงอยู่หาดใหญ่อยู่แล้ว
ทำไมเราจะไปหา
เอออยู่อะไรอยู่แล้วเนี่ย
คิดไม่ออก
เอ้ยโชว์อยู่สงขลา
ผมอยู่ตรงขาไม่ได้อยู่หาดใหญ่
มัน
เออ
มันก็คือกันนั่นแหละเอ้ยโชว์ขวางว่ะ
เนี่ย เนี่ยมาเฟียหาดใหญ่ไง
มาเฟียกินไก่
อ๋อ เฮ้ย
แป๊บนึงเราไม่ได้
อร่อยเลย
bone meal เลยเราต้องหมักปุ๋ย
เราเจอเรือ
อีกแล้วเหรอ
บน
ใช่
มิว
ทุกคนเราต้องทำการขี้นะทุกคนเพื่อเอาไปเป็นปุ๋ย
เดี๋ยวโอ นี่เดี๋ยวโอเนี่ยจะไปหาวันพีซเจอกันทุกคนผมจะไปหาวันพีซแล้ว
อ๋อต้องคลี่ ผมไม่รู้สึกคนในเรือเราหายไป
วันพีชมีอยู่จริง
One Piece is real <chuckles>
One Piece is real Oh my gosh this is a แตงโม
ฮะ
แตงโม
ไม่มีนั่นแหละพูดไปเรื่อย
ถ้าคุณผอบช้างเยอะๆคุณจะเห็นผม <laughs> ว่ายน้ำป่องป่องอยู่
โอ้พี่ปรับเท่าไหร่กันแน่เนี่ย
48
โอ้
กิโลเหรอ
โอ้ไม่นะทำไมพี่คอมแรงจังเลยถ้าทุกคนอยากให้ผมปรับชั้นเยอะๆก็อย่าลืมกดไลค์กัน
ก็ไม่ระเบิดเหรอ
โอ้ยติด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 
ด้วยนะครับผมจะได้มีตังค์ไปซื้อคอมใหม่นั่นเอง
ขาดอากาศหายใจตาย
เย้
ลาก่อน
เอาของไปเก็บก่อนจะตายก่อนยังไม่ได้เก็บ
เดี๋ยวเจอกันเพื่อนรักนะ
ผมมีคำถามครับทำไมคุณไม่คราฟเป็นสแลบเอาไม้มาทำเป็นสแลบ
เออว่ะเออว่ะ
จะได้ประหยัด
มันจะประหยัดกว่าเดิมนะ
เราเป็นนี่ไง รีบเรารีบ
อ๋อผู้อนุรักษ์ใช่ไหม
ผู้อนุรักษ์
นี่เราเอาของมาให้นั่นคืออย่ามาลอก
โอเค
อ้าว
bone meal อันเดียวไม่พอเราต้องไปหา
เนี่ย
bone meal มาอีก80อัน
มาแล้ว
เอาชิ
เราจะมาจาก
ใคร
บหายแล้ว
ไหน
ไลน์ผมบ้าง
อ่านี่คือผม
อืม
ลงถ้ำโดยที่ไม่มีที่ขุด perfect
นี่เอา iron มาให้12ก้อนในกล่อง
โอ้ผมมี iron
มาพี่กลับมาละ
มาไปไหนมา
อีกนะ บล็อกยากมันทำแบบนี้ไม่ได้
เอ้ยเราเจอเพื่อนด้วยดูดิเราเจอเพื่อนด้วย
แกไปเลย
เฮ้ยน่ารักจังเลยขอจุ๊บ
ฉันฝังไว้ที่นั่นหมดแล้ว
ใช่
หน่อย
จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย
เฮ้ยมันไม่ทำร้ายผมมันเป็น
เอ้ยมันเพื่อนอ๋อมันจะจ้องคนนี้วะเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
เพื่อนพี่มาหา
ไปไป
ผมขอถามครับ
เอ้า
คุณได้ปรับ game rule ไว้หรือไม่
ไม่รู้เหมือนกันครับ
เกมรูมีรูไหมครับ
อ้าว
เฮ้ยใครมันแกล้งพี่วะ
ไม่รู้ครับ
<laughs>
อืม
ใครมันแกล้งพี่วะ
พี่โต้แกล้งพี่โต้แกล้ง
ไม่โชว์ชัวร์
ไม่เชื่อย้อนคลิปไปดูครับทุกคน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
<chuckles>
เนี่ยคนเราอะนะพี่ AFK ก็รังแกอะคนหนีแม่ง
พี่โต้ทำไมทำอย่างนี้อ่ะ
ไม่ได้นะ
เอาพี่ขอโทษผมอยากให้แบบนี้ไงเจอเพื่อนไง
เจอเพื่อน
เออ
อ๋อ
ใช่
อืมได้เกือบเจอเพื่อนในโลกหน้าแล้ว
เออ อ๋อ
โอ้โฮโอ้โฮอ้าว
ไม่นะฝนตก
ไป
เฮ้ยไปกับเพื่อนแล้ว
โชว์พี่เจอเพื่อนแล้วโชว์พี่เจอ
อีกแล้ว
ไปกับเพื่อน
เพื่อนแล้ว
พี่เพื่อนพี่อยู่ด้านหลังอ่ะ
แล้ว
ไอ้นี่ก็มาลุยฟาร์มการ์เดียนเลยเดี๋ยวก็
เฮ้ยมันไม่ตีผมด้วย
ไหนๆ
ตายเอาแล้ว
เฮ้ยมานี่มานี่มานี่เฮ้ยมานี่ก่อนมานี่ก่อน
เฮ้ย เฮ้ยมันไม่ตีผมด้วย
ระวังตายเด้อระวังตายเด้อ
เขาทำอะไรกันอ่ะ
คุยกับเพื่อนเพื่อนใหม่
<chuckles>
เพื่อน
เออเขาทำอะไร
เฮ้ยจะฆ่าเพื่อนเหรอ
ถ้าอยากฆ่าเก็บเพื่อนไว้เอ้
ไม่
โอ้ไม่นะเพื่อน
ย
นะ
ฉัน
<laughs>
แอน
ฆ่าเพื่อน
แอนมาเร็ว
ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อไว้
ยำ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  <chuckles>
ไปไปไป
อะไรแก่ซอมบี้ตัวเมื่อ
เฮ้ยเฮ้ย
แพ้
กี้กัน
ฆ่ากันตาย
ไล่มัน
ด้วยนะ
ไปไป
ออกจากแพ้
เฮ้ย
ไป
ไล่มันออกจากแพ้
เช้าใกล้เช้าใกล้เช้าแล้ว
ไล่มันออกจากแพ
เฮ้ยใกล้เช้าแล้ว
เช้าฟ้าฝักฟักเย็นฟ้าฟักฝัก
ฟ้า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 
ฮะ
ไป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 
ฟกลาซาฟกลาฟ้าฟอง
ภาษาอะไรวะ
วัด
ก็คุยเลยกันเนี่ย
ไม่รู้
นั่นดิ
นั่นสิ เออโชว์ไม่รู้เรื่อง
เอ้า
อืม
เจอประตู Nether อยู่ใต้น้ำ
ฮะ
พี่ไปไหนของพี่เนี่ยตอนนี้เนี่ย
เอาไป
ใช่
กำลังหาวันพีซอยู่
เขาจะไปไหนก็เรื่องของเขาไหมโชว์โชว์จะไปยุ่งอะไรกับเขาอ่ะ
พี่โตแล้ว
ขอโทษครับ
พี่โตแล้วไป
เออ
ขอโทษครับ
เขาน่าจะไม่ใช่ยองพีชนะ
เมื่อกี้ผมเอา bone meal ใส่ต้นไม้ต้นไหน
ตอนนั้นแหละ
เอ้า เอ้า
เอา
ผมจำไม่ได้ต้นนี้แล้วกันเอ้ย
ตอนนี้ อุ้ย
เฮ้ยโตเลย
ไม่ไม่ไม่นะไม้ไม่ไม่กลับมาก่อน
ฮะ
ไม้ ไม่โอเคได้แล้ว
โชว์
ฮะ
อยู่ไหนวะไอ้ลิง
อะไร
อยู่ไหน
อยู่นี่แป๊บนึง
ไอ้
ขอครับ
นี่ไม้
กันไกลก่อน
ตัวเอาแครอทมาฝาก
นี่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 
อย่าไอเจอได้เกะ
วิธีประหยัดทำปุ๋ยนะเว้ยทุกคนก็คือการที่เราต้องตัดใบไม้มา
เอามาพี่ทำปุ๋ยเอง
ก็คือพี่จะเอาตัวเองไปหมัก
เอาโชว์ไปทำปุ๋ย น่าจะประหยัดดี
อืม
จะเอาใบไม้มาดีๆหรือจะเอามาทางน้ำตา
เอาทั้งตา
ดีมาก คุยกันง่ายเลย
โอ้โห
เขาข่มขู่ผม
เฮ้ย
ดูพี่สิ
เฮ้ยประตู
มันเป็นผู้หญิง
เฮ้ยประตู
เอ้ยพี่รู้ได้ไงว่ามันเป็นผู้หญิง
นะ
นี่
นะ
นี่
ชงมาอย่างนี้พี่จะตอบไงเดียว
ทุกคน
<laughs>
เอ้า
ผมมีของลับจะบอกผมไม่คืออะไร
อ้าว อะไร
พวกเราน่ะ
เดี๋ยวคุณเกณฑ์แล้ว
สามารถหยุดเกมนี้ได้รู้ไหม
ยังไง
ลงใต้ดินสิเดี๋ยวมีคำตอบ
ไหน
ไหนไหนเราลองไปดูกันดีกว่า
ลงใต้ดินคือ แอร์ล่อ
ไอ้เขา
ไปตรงนั้นขุดลงไปอ่ะมันจะเจอสิ่งความลับของโลกอยู่เว้ย
นี่คือ
อะไรอะ
เดี๋ยว
อะไร
ไหน
ก็ลอง
อะไรของพี่เนี่ยเขาบอกให้ขุด
ฮะ
อย่าพลาดเดี๋ยว
ลงไป เดี๋ยวผมตอนนี้คือผมครับ
เนี่ยคุณเอา
ของหายของหายคนปล้นของ
ฮะ
<laughs>
มีคนปล้นของ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์โชว์โชว์
เอาอะไรอะไร
มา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 ตามมาตามมา
เขาหลอกปล้นของไง
เอา
เอาเอา
คนปล้น
เอา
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 ไอโจรไอโจร
เอาโจรไอโจร
เอา ไม่ไฟอ่ะไฟอ่ะไฟอยู่ไหนอะนี่
โจร ไฟไฟ
นี่แหละไฟต้องการไฟ
ไม่รู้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 
ต้องการไฟ
ผมโดนต่อยแล้วนะ
ไม่รู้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 
โอเคทุกคนตอนนี้เรามีเพื่อนกันเป็นโจรแล้วเฮ้ย
เฮ้ย
เมื่อกี้เกือบแล้วนะเกือบหายยกหมู่นะเกือบโดนยกเขานะ
มีโจร
นี่
นายเป็นพวกของใคร
ลองลงมาสิ ลองลงมาเลยผมทำที่ให้พวกคุณมาเจอแล้ว
อ่า
ไหน
ตรงนี้
เฮ้ยที่ไหน
ลงมาคนเดียวพอลงมาคนเดียวพอเดี๋ยวเดี๋ยวโดนเหลี่ยมเดี๋ยวโดนเหลี่ยม
แต่โดนเหลี่ยม
<laughs>
ไม่พี่เพชรพี่เพชรพี่เพชรมาดูนี่พี่เพชรมาดูนี่พี่เพชรมาดูนี่นี่เห็นมือไหม
เอ้ย ฮะ
นี่กับนี่
ที่นี่คือที่ไหน
โอเค
ที่นี่คือจุด จุดกำเนิดของโลก
คุณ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 
ไหน
ไงล่ะ
ฮะ
เออ
ลาก่อนโอ้ชิบหายละ
เอ้า
อ๋อแล้วเขาปิดเขาเข้า
อ้าวอ้าวไอ้นี่ทำเซิร์ฟพัง
ไม่ได้ทำ
ทำเซิร์ฟพังเหรอ ทำพังเหรอลาก่อน
เอ้า
<laughs> โอ้
เอา
เอาไมเนอร์กรุงตาย
ไม่ได้คุณตาย
พี่เพชรเอาสักทางแล้วพี่เพชร
คนผมไม่เกี่ยวนะ
โอ้คุณคุณคุณพี่จะตายคุณ
เฮ้ยใครทำอ่ะ
โอ้โหไม่
ใคร
คุณ
เกี่ยวเลย
ทำ
คุณ
พี่เพชรฟังแล้ว
ผมไม่เกี่ยวนะ
ไม่
แต่
ใครเป็น
เกี่ยวอะไร
เราไม่ได้อะไร
คนทำบอกมาดี
วะพี่
ผมไม่เกี่ยวนะ
เกี่ยวบ้าอะไร
ไม่เกี่ยว
ลาก่อนนะคน
ผมไม่รู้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 
แล้วของผมเยอะมากเลยพี่แอนเมื่อกี้
ๆจริง
พี่แม่งเลวมากมาก
<laughs>
เออตกลงใครเป็นคนทำ
เรียบร้อย
แอนทำ
ไม่รู้สิ
พี่แอนทำ
อืม
ไม่ไม่จริงไม่จริงไม่จริง
โม
อ่ะชิบหายละไอ้เชียร์ชิบหายกูขึ้นไงอะ
ไม่เชื่อครับหมอ
เอาแครอทไปปลูกกัน
ทุกคนย้อนกลับไปดูได้นะครับว่าใครเป็นคนผลักผมตกลาวา
วืบ
เอ้ย
ไม่รู้มันมันได้แค่ช่วงเสี้ยววิเท่านั้นเอง
เที่ยววิ
อันนี้กี่ล้านชั่วโมงแล้วเนี่ย
เฮ้ยตอนนี้
เรามาอยู่เดสามแล้วใช่ไหม
โอ้มันขึ้นว่าแป๊บนึงวันอยู่ตรงไหน
ฮะ
เราเข้าไปดิ
เฮ้ยตอนนี้เราครบ20ชั่วโมงกันแล้วไม่
เอ้ย
24ล้านชั่วโมงตอนนี้เราปลอดภัยแล้วทุกคน
เอ้
เย
เอาล่ะจบ
เย
ย
คลิป้ แล้วแต่ใครจะมาช่วยเรา
เรารู้แล้ววันนี้เราใครเป็นโจร้
เย
ไม่แล้วใครจะมาช่วยผมขึ้นจากหลุมกันล่ะ
เอาไปละไม่ต้องขึ้นโอเคทุกคนครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามแล้วก็กด
เททีใครเททีที่ใคร
ติดตามคนทั้งหมดในนี้กันด้วย
วางวางเททีวางเททีวางเทที
โอเคนะผมสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
ไม่ได้บอก
วางเททีแล้วกดไปคลิป